สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก C3 ทุกท่านนะครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการอัพ rank นะครับจาก rank ที่ หนึ่ง เป็น rank ที่ สี่ นะครับเพื่อนสมาชิกที่มีความประสงค์ จะขึ้นตำแหน่ง rank ที่ สี่ เลยนะครับ เพื่อ รับรางวัลโบนัส reward นะครับหกไอ้ แปดจุดหกหก บี เอ็น บี ครับเทียบเท่า สองแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับถ้า หนึ่ง บี เอ็น บี เท่ากับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ อนาคตเหรียญ บี เอ็น บี จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะไม่ใช่ตัวเลขนี้นะครับ แต่ณวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นตัวเลขนี้อยู่นะครับ หนึ่ง บี เอ็น บี เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ครับ แต่คนที่ขึ้นแรงค์สี่แล้วนะครับ ขึ้นได้เลยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านสามารถสมัคร เข้ามาเป็นสมาชิกแพลตฟอร์ม C3 และก็อัพ rank จาก rank หนึ่งตำแหน่งที่ หนึ่ง เป็น rank ที่ สี่ ได้เลยครับ ใช้เงินณวันนี้นะครับ เพียงแค่ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่อนาคตอาจจะใช้เงินมากกว่านี้นะครับ เพราะ หนึ่งพันสี่ร้อย แลก สองแสน คุ้มไหมครับนะครับ เรา เราสามารถถือครองเหรียญนะ บี เอ็น บี ได้เลยครับ ในมูลค่า บี เอ็น บี นะครับ แปดจุดหกหก บี เอ็น บี นะครับ วิธีการนะครับเราก็สมัครเข้ามาด้วยการเปิดกระเป๋า Token Pocket นะครับ เปิดติดตั้งนะครับ เปิดติดตั้งเสร็จแล้วเปิดกระเป๋า แล้วก็เชื่อมระบบนะครับ ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ศึกษาคลิปการสมัครได้เลยนะครับ จากผู้แนะนำของท่านนะครับ สมัครเชื่อมระบบเรียบร้อยแล้ว เราเข้ามาเปิดระบบเข้ามานะครับ ในกระเป๋าของเรานะครับ ตอนแรกก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์นะครับ ยังยังไม่มีมูลค่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเราสมัครเข้ามาด้วยเงิน สองร้อย บาท นะครับ หลายคนนะครับก็ ถูกหักเลยครับในการเชื่อมระบบนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหก นะครับ เราเติมมาส่วนใหญ่เติมเผื่อนะครับ เติมเผื่อดีกว่าขาดนะครับ ติดกระเป๋าติดปลายนวมไว้ด้วยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเจ็ด นะครับ ก็จะเหลือเหลือเหรียญอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ติดปลายนวมไว้นะครับ ที่เหลือ รอนะครับ รอระบบคำนวณจ่ายตามแผนโครงสร้างของ C3 นะครับ ด้วยการปลดล็อก สอง คนนะครับ เราต้องปลดล็อก สอง คนเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีรายได้ครับ กระเป๋านี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงมีรายได้ถึง สิบสอง ดอลลาร์นะครับ สิบสอง ดอลลาร์ เพราะว่ากระเป๋านี้ปลดล็อก สอง คน แนะนำเพื่อน สอง คนแล้ว และเกิดรายได้จากโครงสร้าง binary หนึ่งแตกสองใน loop ของผู้แนะนำนะครับ มีรหัสอยู่ใต้ล่างแล้วนะครับทำให้เกิดรายได้ค่าบริหารอีกนะครับ ก็มีได้หลายข้อนะครับ ไปศึกษาในแผนการตลาดนะครับ แต่วันนี้จะพาอัพแหลงสี่ครับ หลายคนนะครับอาจจะยังไม่มีนะเหรียญเลยนะครับ ก็สามารถเติมเข้ามาได้เลยครับนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ใช้ การอัพ rank สี่นะครับเท่าไหร่ครับเรามาเปิดดูระบบก่อนนะครับอันแรกๆนะครับเข้าเข้าเชื่อมระบบถ้าใครที่ ใครที่สมัครมาแล้วนะครับก็กดไปที่ จิ้มไปที่นะครับแว่นขยายนะครับแล้วก็จะมีประวัตินะครับมีประวัติให้เราเข้านะครับประวัติเข้าสู่ระบบ C สาม ก็กดเข้าร่วมได้เลยนะครับเข้าร่วมได้เลยนะครับก็เปิดระบบเข้ามานะครับ ในหน้าของ Wallet นะครับกระเป๋า Wallet ของเราจะตรงกับเว็บสามนะครับเราสามารถถอนได้เลยแต่เราจะยังไม่ถอนเราจะอัพ rank ใช่ไหมครับในหน้าเว็บสามเมื่อกี้นี่ครับกระเป๋า Token Pocket นะครับมี Wallet มีเงินอยู่สิบสองดอลลาร์นี่ก็มีสิบสองดอลลาร์ครับในเว็บสามแล้วก็มีอยู่ สิบสองดอลลาร์ใน C สาม แล้วก็มีสิบสาม สิบสองดอลลาร์นะครับตำแหน่งของเรานะครับตำแหน่งของเรานะครับเมื่อปลดล็อกแล้วเราจะขึ้นตำแหน่ง rank สองนะครับ rank สองครับตำแหน่ง rank หนึ่งคือ newcomer นะครับตำแหน่ง rank สองก็คือ participate นะครับนี่ครับ participate ถ้าสะกดผิดขออภัยนะครับตำแหน่ง rank สามคือ member นะครับ member นะ ก็เราจะขึ้นตำแหน่ง rank สี่ด้วยกันนะครับ แต่ให้จำไว้นะครับบางคน ยังไม่มี เหรียญอยู่ในการอัพ rank เราต้องเติมให้เพียงพอครับเติมให้เพียงพอเติมเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอครับมาดูตารางครับเทียบตารางให้ดู เทียบตารางให้ดูนะครับนี่ครับตาราง rank หนึ่งครับ newcomer นะครับ ใช้เงินเข้ามา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหก ใช่ไหมครับครั้งแรกที่เราเข้ามาสองร้อยบาทนะครับ rank สองครับ participate นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเก้าสี่ rank สาม member rank สี่ที่เราจะขึ้นครับ associate นะครับรวมแล้วสี่ตำแหน่งแล้วสี่ตำแหน่งเนี้ยใช้ ใช้เงินเพียงใช้เหรียญนะก็เราเราขึ้นด้วยเหรียญ บี เอ็น บี ครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าสามสอง ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าสามสอง เนี่ย ถ้าเทียบเป็นดอลลาร์ณวันนี้ครับ ก็ เท่ากับประมาณสามสิบแปด สามสิบแปดถึงสี่สิบดอลลาร์ครับใช้เงินไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับณวันนี้นะครับแต่อนาคตถ้า เหรียญ บี เอ็น บี มีมูลค่านะครับมีมูลค่ามากกว่าเหรียญละ เหรียญละ หมื่นเจ็ด หมื่น สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด นะก็จะใช้ใช้เงินเยอะนะครับในการอัพอัพ rank นะครับอัพ rank แต่ณเวลานี้เราเราใช้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับสมัครเข้ามาได้ง่ายๆครับด้วยการสมัคร หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ ได้ถือครองเหรียญ แปดจุดหกหก บี เอ็น บี นะครับก็เท่ากับ สองแสน กว่าบาทนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกกระเป๋าใบนี้นะครับมีเหรียญอยู่แล้วสิบสองเหรียญนะฮะสิบสองเหรียญนะครับ เราใช้เหรียญประมาณ สาม สาม แปด สาม เก้า สี่สิบเลยนะเติมไว้เผื่อนะครับ ก็ แต่เรา กระเป๋านี้ขึ้น rank สองแล้วแนะนำปลดล็อก ใครที่ปลดล็อกสองคนจะขึ้น rank สองนะครับเราจะเติมแค่ rank สาม rank สี่นะครับ rank สาม rank สี่แต่ละกระเป๋าแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเข้ามาดูกระเป๋าของตัวเองนะครับ rank สามเราเนี่ย member เติมเข้าไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดห้า แปด นะครับแล้วก็ตำแหน่งขึ้น rank สี่ที่เราต้องการจะขึ้นนะครับ Associate นะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่สองศูนย์ ครับเราสองตัวเลขนี้ครับมาบวกกันครับ บวกกันครับตำแหน่ง rank สาม rank สี่เป็น จำนวน บี เอ็น บี ศูนย์จุดศูนย์สามสองเจ็ด เราทำการ คิดแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะเติมเหรียญเข้าไปเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สามสองเจ็ด นะครับ ถ้าเทียบเป็น ถ้าเทียบเป็น ยู เอส ดี ที เราก็ไป เปิดที่ Google Chrome นะครับพิมพ์เข้าไปหาเลยนะครับแปลง บี เอ็น บี เป็น ยู เอส ดี ที นะครับเราก็สลับเอานะครับสลับขึ้นให้ บี เอ็น บี อยู่ข้างบนนะครับเราต้องการเติมเข้าไป มีเหรียญอยู่ในพอร์ตนะครับของ C3 ศูนย์จุดศูนย์สามสองเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ครับเราเติมไปเผื่อเลยนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับเติมไปเผื่อ สามสิบ ดอลลาร์เลยนะครับก็เอา สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ที่เราจะต้องการเติมนะครับเข้าไปในการอัพ rank สาม rank สี่ แต่หักด้วย เงินในกระเป๋าเรามีอยู่แล้วนะครับสิบสองดอลลาร์จำได้ไหมครับกระเป๋านี้มีสิบสองหลายคนมีเท่าไหร่เอามาหักครับหลายคนไม่มีเลยก็เติมไปเต็มๆเลยนะครับสามสิบดอลลาร์ทั้งหมดเลยครับสามสิบดอลลาร์นี้ใช้เงินประมาณพัน หนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเราถ้าเราขึ้น rank สองแล้วนะครับปลดล็อกสองคนแล้วนะครับถึงรวมกันแล้ว rank หนึ่งถึง rank สี่ใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ครับแต่เราขึ้นแล้วสองตำแหน่งนะครับ rank หนึ่งแล้วก็เราปลดล็อกด้วยการแนะนำสองคนเราก็จะประหยัดเงินลงนะครับเพราะเราเข้ามาสองร้อยแล้วก็แนะนำคนสองคนนะครับสองคนนะครับก็คือสี่ร้อยนะครับเราก็เหลืออีกแค่นะ rank สาม rank สี่นะครับก็เติมไปเผื่อนะครับสามสิบดอลลาร์เลยนะครับแต่กระเป๋านี้มีสิบสองเราก็เติมไปสิบแปดดอลลาร์นะครับสิบแปดดอลลาร์เอาสิบแปดดอลลาร์ถ้าคูณสามสิบสามบาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับก็เท่ากับห้าร้อยเก้าสิบสี่ หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเองนะครับ ก็เติมเข้าไปตรงนี้ให้เป็น ไม่ใช่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับแต่กระเป๋าเรานะกระเป๋าเราจะเปลี่ยนนะครับกระเป๋าที่เรามีอยู่แค่สิบสอง ดอลลาร์นะครับกระเป๋า Wallet นะครับ Token Pocket นะครับตรงนี้เราค่อยมากดอัพนะครับเราเติมครับเราเติมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับนี่กระเป๋าตรงเนี้ย จะต้องเติมให้เป็น สามสิบ ดอลลาร์นะครับสามสิบดอลลาร์ครับวิธีการเติมแล้วก็ออกไปเติมนะครับออกไปเติมนะครับถ้าใครเติมไม่เป็นนะครับก็คัดลอกที่อยู่ของเรานะครับใน chain opBNB นะครับส่งให้ผู้แนะนำ ผู้แนะนำโอนให้เรานะครับโอนเงินให้เขานะครับ หนึ่งพัน บาท หรือถ้าเริ่มต้นตำแหน่งใหม่เลยก็โอนไปให้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับตั้งแต่ rank หนึ่งถึง rank สี่เลยนะครับใช้เงินไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็เผื่อๆไว้ครับเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับเงินก็ไม่ไปไหนแล้วครับเงินก็อยู่ในกระเป๋าเรานี่แหละครับเราก็สามารถถอนออกคืนได้เหมือนเดิมนะครับแต่เราเติมเข้ามาเพื่อเผื่อ ให้การในการอัพ rank จะได้มีเพียงพอในการอัพ rank ทั้งสี่ rank นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโอเคเราก็ออกไปโอนครับโอนให้มาสมมุติว่าโอนมาครบแล้วนะครับผมจะไม่ สอนวิธีการโอนนะครับสำหรับคนที่ เทรดเป็นแล้วมีกระดานเทรดเขาก็จะโอนเป็นนะครับ คนที่เทรดไม่เป็นโอนไม่เป็นก็ฝากเหรียญซื้อเหรียญกับผู้แนะนำนะครับ ที่เชื่อถือได้นะครับ ที่เขาโอนเหรียญให้เราได้นะครับ ก็โอนมาจนกระเป๋าเนี่ยของเรานะครับเป็น สามสิบ เป็น เป็นเหรียญที่เพียงพอในการ up rank ของเรานะครับ เราก็เข้าสู่ระบบเลยครับ กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ กดเชื่อมต่อระบบเลยนะครับ นะครับ อันนี้ให้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าว่าเหรียญที่เราจะเข้าไปนะครับ สิบแปด เหรียญนะเท่ากับ บี เอ็น บี ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์แปดสอง นะอันนี้เราเทียบค่าได้ครับ ไปศึกษาได้ใน Google นะครับ ก็พิมพ์ดูนะครับว่าเราต้องการซื้ออีกเท่าไหร่ครับ ขาดเท่าไหร่ก็ซื้อเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ เติมเข้าไปให้เพียงพอ พอเติมเข้าไปให้เพียงพอเสร็จแล้ว เราก็มากดตรงนี้ครับ อัป เกรดนะครับ อัปเกรดนะครับ ตรงนี้ รหัสนี้เป็นตำแหน่ง ที่สอง rank ที่สองนะครับ participate นะครับ แต่ถ้าคนที่เป็น ศูนย์ ศูนย์ เลยก็จะเป็น newcomer นะครับ ก็กดที่โอนมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ก็กดกดอัปเกรดตรงนี้ครับ กดอัปเกรดระบบก็จะให้เราหักเหรียญนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ เอาใส่รหัสผ่านเป็นตำแหน่งที่สอง เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่าน อัปเกรดอีกครับ กดอัปเกรดอีกเป็นตำแหน่งที่สามครับ ถ้าถ้าตัวนี้ยังไม่โชว์เป็นตำแหน่งที่ที่สามนะครับ เป็น Member นะครับ ก็ให้เรากด reset ตรงนี้ครับ กด reset ตรงนี้ครับ กด reset ตรงนี้แล้วแล้วตำแหน่งเราจะเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราอัปเกรดนะเหรียญหักไปแล้วนะครับ ยืนยัน ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เหรียญหายไปแล้วนะครับ มากดตรงนี้ครับ reset ก็ ก็จะขึ้นตำแหน่งให้ก็จะอัปอัปเดตนะประมวลผลใหม่นะครับสำเร็จนะครับ กดจนเป็นจนเราเป็นตำแหน่งที่สี่ครับตำแหน่งที่สี่ก็คือตำแหน่ง Associate นะครับก็ มันจะหักหายไปตามตามมูลค่านี้เลยครับ มันจะขึ้นให้เรานะครับว่า หักไปนะตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งหักไปแล้วนะตำแหน่งที่สองเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เก้าสี่ นะเสร็จแล้ว เรา reset นะเครื่องใหม่นะครับ เมื่อเราขึ้นตำแหน่งที่สองแล้วก็ขึ้นตำแหน่งที่สามกดอัปเกรดอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ห้าแปด นะครับ เสร็จแล้ว reset เครื่องนะครับ ให้ให้ตัวข้างบนเป็นตำแหน่งเราขึ้นตำแหน่ง member ก่อนแล้วก็อัพตำแหน่งที่สี่ครับ Associate นะครับอีก ศูนย์จุดศูนย์สองสี่สองศูนย์ ครับระบบจะแจ้งเราว่าระบบจะหักเงินจำนวนนี้นะ ที่เราเติมไว้ในกระเป๋า Wallet Token Pocket นะครับ นะเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นตำแหน่งนี้ครับนะเมื่อเรากด Reset ตรงนี้นะนะ Reset ตรงนี้ครับ เราจะขึ้นตำแหน่งตรงนี้ครับ Associate ตรงนี้โชว์ใต้รหัส ไอ ดี ของเราครับ นี่คือยินดีด้วยนะครับ ท่านขึ้นตำแหน่ง rank สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านเอามือปัด ปัดปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูตรงช่องนี้ครับ ตรงช่องที่มีจำนวนสมาชิกนะ ตอนนี้ณวันนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกทั่วโลกแค่ สองพัน แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เอามือสไลด์ครับ เอามือสไลด์ไปซ้ายขวาตรงนี้ครับ ให้ให้เห็นตรงนี้ครับ เลเวลตรงนี้ครับ reward นะครับ เราจะอยู่ในการจัดอันดับอันดับรับรางวัลโบนัส reward แปดจุดหกหก ซึ่งทางระบบจะจ่ายให้เรา หก เลเวล หก ครั้งนะฮะ เราจะถูกจัดเรียงไว้อยู่ในเลเวลที่หนึ่งนะครับ เตรียมรอรับเลยเดี๋ยวเงินจะเข้ามานะครับ อัตโนมัตินะครับ ซึ่งรอรับตามโครงสร้างเลยครับ แปด ก้อนนะฮะ แปด เลเวล แปด ครั้งนะครับ ได้ช้าได้เร็วได้ก่อน ระบบจะจัดเรียงให้ได้ทุกคนนะครับ ที่ขึ้น rank สี่ ไม่มีเงื่อนไขด้วยเงินเพียงพันไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ท่านก็จะได้เป็นผู้ถือครองเหรียญ บี เอ็น บี แปดจุดหกหก บี เอ็น บี นะครับ นั้นขึ้นมารับรางวัล Reward นะครับ Auto Global Reward จากแพลตฟอร์ม C3 นะครับ กันทุกคนนะครับ ตรงนี้คือเป้าหมายแรกที่ทุกคนต้องพิชิตนะครับ ก็ฝาก ติดตามนะคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกดูย้อนหลังได้และติดต่อผู้แนะนำของท่านนะครับ ขอฝากไว้ที่นี้ครับ สวัสดีครับ